ก็ขออนุญาต ดำเนินรายการใน session นี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการพูดถึง แง่มุมต่างๆของกฎหมายหรือร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและก็ส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับสำหรับร่างอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับร่างนี้ก็มีรายละเอียดมากมายนะครับและผมก็คิดว่ามันมีความสำคัญต่อพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยครับเพราะฉะนั้น คนแรกที่ผมอยากจะขอความเห็นหรือว่าอยากจะร่วมแลกเปลี่ยนด้วยก็คือคุณศักดานะครับซึ่งก็เป็นเลขาธิการสภาชนเผ่าพื้นเมืองว่าในคุณศักดาก็คงจะเห็นร่างพระราชบัญญัตินะครับไม่ว่าจะเป็นร่างพระราชบัญญัติของ คุ้มครองแล้วก็ส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งศูนย์เป็นผู้จัดทำร่างนะครับแล้วก็ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งทางกรรมาธิการเป็นผู้ยกร่างครับแล้วก็ทางสภาชนเผ่าพื้นเมืองเองก็มีร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองด้วยนะครับในแง่นี้ผมก็อยากจะถามความเห็นหรือว่าทัศนะมุมมองของคุณศักดานะครับที่มีต่อพระราชบัญญัติกฎหมายต่างๆที่จะมีมาเพื่อสำหรับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และก็ชนเผ่าพื้นเมืองนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ในเรื่องของมุมมองผมอาจจะ ขอ ให้ความเห็นในส่วนของตัวกฎหมายตัวแรกก็คือตัวร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยก่อนนิดหนึ่งพอดี อันนี้อาจจะเป็นต้นทางที่เราเองมีส่วน ในการผลักดันตามที่ทางท่านอาจารย์ชูพินิจได้กล่าวไว้นะครับ กฎหมายเนี่ยก็ต้องการที่จะให้ รัฐเนี่ย ยอมรับการมีตัวตนของชนเผ่าพื้นเมืองโดยเฉพาะ เป็นกลไกการมีกฎหมายจะทำให้เกิดกลไกในการสนับสนุนให้การจัดการตนเองของชนเผ่าพื้นเมืองการจัดการตัวเองก็หมายถึงการพัฒนา ของตัวเองที่อยู่บนพื้นฐานวิถีวัฒนธรรมของตัวเองนะครับอันนี้คือเป็นส่วนที่สำคัญซึ่งหลายตัวก็สะท้อนอยู่ในร่างพระราชบัญญัติที่ ทางศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรได้นำเสนอไปแล้วเมื่อกี้นะครับ หลักการเหล่านี้เนี่ย เมื่อเรา เมื่อพิจารณา ต่อตัวร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ฉบับที่ทางศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรได้นำเสนอเนี่ยเราก็เห็นประเด็นที่ส่วนที่อาจจะต้องนำมาสู่การเชื่อมโยงหรือว่าสาระหลักที่มีอยู่ในตัวร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยจะทำยังไงถึงเข้าไปมีส่วนสำคัญในการทำให้เนื้อหาสาระของร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย มีความสมบูรณ์ในแง่มุม ที่เราเห็นว่ามีความจำเป็นสำคัญที่ควรจะมีอยู่ดำรงอยู่ โดยเฉพาะ มี 2-3 ประเด็นนะครับที่เป็นการสรุปภาพรวมจากในเวทีต่างๆที่ต้องการให้เกิดความชัดเจนในร่างพระราชบัญญัติฉบับของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับก็คือประเด็นที่1เนี่ยในเรื่องของนิยาม ความหมายของชนเผ่าพื้นเมืองตามที่ท่านอาจารย์ชูพินิจเกตมณีได้กล่าวไว้เนี่ยจะทำยังไงถึงไปครอบคลุมอยู่ในความหมายและนิยามของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกนิยามไว้ในร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับอันนี้เป็นตัวแรกก็ทำไมล่ะครับนิยามนี้ผมคิดว่ามันเป็นเบื้องหลังของการยอมรับการมีอยู่จริงๆของเราก็เลยจำเป็นที่ต้องเอาประเด็นเรื่องของชนเผ่าพื้นเมืองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งซึ่งในร่างปัจจุบันณขณะนี้มันมีอยู่แล้วแต่ว่ามีความกังวลว่าถ้า เกิดความไม่ชัดเจนและความไม่เข้าใจกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ พิจารณากฎหมายก็อาจจะมีผลต่อทำให้นิยามเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมชนเผ่าพื้นเมืองอันนี้เป็นประเด็นที่เรา มีข้อกังวลและอาจจะความเห็นอาจจะเป็นที่ต้องดำรงคำนี้ไว้แล้วก็อาจจะต้องหาเครื่องมือหรือว่า ตัวกลไกที่มาสนับสนุนความสร้างความชัดเจนเรื่องความหมายนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ในประเด็นที่2ที่เป็นความเห็นในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าพูดถึงกลไกที่มีอยู่ในร่างกฎหมายร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ มันมีตัวกลไกที่เป็นกลไกส่งเสริมคุ้มครองวิถีชีวิตที่เป็นกลไกร่วมของ ส่วนภาคราชการกับ ที่เป็นตัวแทนของชนเผ่าพื้นเมืองเข้าไปอยู่ทั้งระดับชาติถึงระดับพื้นที่ที่เป็นจังหวัดนะครับที่มีการกำหนดไว้เนี่ยอันนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในเบื้องต้นเห็นว่าจะทำยังไงถึงจะให้มี องค์ประกอบที่ชัดเจนรวมทั้ง การได้มาซึ่งตัวแทนที่เข้าไปเป็นกลไกในกลไกที่กำหนดไว้ในกฎหมายเนี่ยมีความชัดเจนอันนี้ผมเองในส่วนของกลไกนี้เนี่ยก็เห็นด้วยอย่างยิ่งกับหลายท่านที่มีข้อเสนอว่าอาจจะต้องไปพัฒนา ในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการรวมไปถึง ให้เห็นการมีตัวแทนเข้าไปอย่างมีความเหมาะสม เข้าไปอย่างน้อยคือครึ่งหนึ่งหรืออาจจะเป็นประเด็นอาจจะมากกว่าก็แล้วแต่นี่เป็นประเด็นที่เพื่อให้เห็นว่า กลไกเหล่านี้จะมาตอบสนองเรื่องของการทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ได้อย่างชัดเจนนะครับ ในประเด็นถัดมาผมคิดว่า ในเรื่องของ ตัวกลไกอีกชั้นหนึ่งที่มีได้กำหนดไว้คือเรื่องของการ ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพหรือการจัดการตนเองซึ่งในร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นี้ได้กำหนดไว้เป็นสมัชชากลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอันนี้เองก็ตามความเห็นที่มีอยู่ในภาพรวมของ ที่เราได้รับฟังข้อมูลมาเนี่ยก็เหมือนอยากจะให้กลับมาใช้ สภาชนเผ่าว่าสภานี้จะมีหน้าที่สำหรับความเห็นของทางตัวแทนของชนเผ่าเมืองที่เราได้มีการพูดคุยกันนะจะเป็นทั้งกลไกและกระบวนการที่มันอยู่เชื่อมโยงกับตัวสาระหรือหลักการของกฎหมายที่ต้องการให้ส่งเสริมวิถีชีวิตจริงๆเนี่ยสามารถที่จะนำมาสู่การจัดการได้จริงนะครับอันนี้ก็เป็น 2-3 ประเด็นหลักที่ในเบื้องต้นที่คิดว่าจะเป็นส่วนที่มีความเห็นต่อร่างกฎหมายในแง่ของหลักการสำหรับมุมที่ผมเองเห็นว่าค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์อยู่ในตัวนะครับว่าหลักการเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้เราเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าเป็นกฎหมายที่ ท้าทายและกฎหมายที่ดีมากนะครับสำหรับในมุมของเราแต่ถ้าเราเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ให้ชัดเจนก็จะทำให้ความชัดเจนของกฎหมายนี้จะมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ
ครับขอบคุณศักดานะครับที่สะท้อนมุมมองที่มีต่อพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วในกลไกของการยกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยก็มีการทำงานร่วมกันนะครับกับสภาชนเผ่าพื้นเมืองอย่างต่อเนื่องครับซึ่งอันนี้ก็เป็น แนวทางที่เราจะทำเอารวบรวมข้อมูลทุกอย่างครับเพื่อจะทำให้พรบฉบับนี้มีคล้ายๆสอดคล้องกับความต้องการและก็สถานการณ์ปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่อเนื่องครับ